สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจป๋าแสวงการเกษตรไม่ใช่สิสวัสดี YouTube ป๋าแสวงการเกษตรโอ้ยไลฟ์สดในเพจจนเพลินนะครับ YouTube อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเราได้เจอกันอีกแล้วครับ นี่คือประติมากรรมของคนปลูกทุเรียนครับผมโอ้โห ใครจะคิดว่าบนเขาครับจะปลูกทุเรียนได้ดู พื้นที่ข้างบนนี่ครับเห็นไหม ฟ้าบนี่ฮะโอ้โหบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับนี่ดูดิปลูกบนเขาเลยนะครับใครบอกว่าบนเขาปลูกทุเรียนไม่ได้แต่ เพื่อลูกค้านะครับร้านป๋าแสวงการเกษตร ดูนี่ฮะโอ้โห นี่คือ แผงเก็บน้ำนะครับสำหรับลูกค้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ที่ปากช่องครับไม่ใช่ปากช่องสิอยู่ที่วังน้ำเขียวน่าจะเป็นตะเข็บวังน้ำเขียวเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างนี่เดี๋ยวมาดูของเจ้าของสวนก่อนเจ้าของสวนอยู่ข้างล่างโน้นนะฮะนี่เรากำลังจะไปสัมภาษณ์กันนะครับ
อยากใหญ่จริงแบบนี้ใส่เข้าไปเลย
นี่ดูเจ๊กับป๋าก่อนโอ้โห
ซี นี่แบบนี้
นี่เห็นไหมเดี๋ยวช่วยกันทำมาหากินนะครับนี่ต้นทุเรียนประมาณ1 ปีก็อีกเท่าไหร่นะ2 เดือนมั้ยถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้
โตเร็วอะไรเร็ว10
นี
ซี่นะคะต้นใหญ่ๆฝังไปเลย10
ดูก่อน นี่เห็นไหมฮะ
ซีบอกเลย
นี่ เราเดินไปเรื่อยๆก่อน นี่ ป๋านี่กี่เดือนกี่ปีครับเนี่ย
อันนี้ปีกับ2 เดือน
ปีกับ2 เดือนดูดิลูกค้าอยู่บนเขาด้วย แต่นี่พี่เขาบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ลมแรงนะครับเดี๋ยวป๋าจะแนะนำวิธีว่าเดี๋ยวกระซิบกระซาบก่อนนะป๋าจะแนะนำว่า
ใช่เขาเชื่ออะไรง่าย
วิธีการดูแลตอนที่ลมมันแรงๆเนี่ยดูแลยังไงบ้างให้มันแข็งแรงนี่กระซิบกระซาบอย่าบอกใครนะ เห็นใส่ไอ้โม่งนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเจ๊เหมียวเนี่ย ใส่ไอ้โม่งนี่ไม่ใช่ใครที่ไหน
ดูรองเท้าดูชุดดิ
เจ๊เหมียว ดูใส่รองเท้ามาดูสวน นี่ คุณพี่อันนี้สวนคุณพี่พี่นะพี่ต่อยเหรอ
พี่
พี่ติ๊ก
ติ๊กเจ้าของสวนพี่ต้อยเป็นคนทำมาตั้งแต่ตอนปลูกต้นเล็กๆ
สองคนพี่น้อง
เดี๋ยวหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนนี่เจ๊เหมียวเขาจำไม่ได้กับป๋า
สองคนพี่น้อง
อันนี้ก็ปี2
นี่ป๋า
เดือน
ปี2 เดือนดูดิโตเบลอโอ้โห
แต่บางต้นเนี่ยที่ปลูกใหม่เนี่ยเขาเห็นป๋าแหวงปลูก2
นี่ปลูกใหม่
ต้น3 ต้นเขาเลยมาใส่เพิ่ม
มาปลูกที่หลัง
มาปลูกอย่าง
ปลูกที่หลัง
ก็
บอกว่าไงเมื่อกี้
เสียดายเขาบอก
ถ้าลูกนี้ปลูกพร้อมกันทีเดียว
2 เมตร 50
2 เมตร 50
นี่ปลูก
นี่
แต่พี่เขาปลูกห่าง2
2 เมตร
นะ
เมตร
คนที่ดูเพจอยู่ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะเห็นเจ๊เหมียวคนที่ดู YouTube อาจจะช้าหน่อยนะจ๊ะดูป๋าให้ดูเห็นไหมฮะโอ้ต้นสวยมาก
สวยแบบนี้ฝังได้เลย
ดูดิ นี่
เจาะเข้าไปแค่ครึ่งต้นนะพี่อย่าให้สว่านทะลุอีกฝั่งนึงนะ
<laughs>
แต่รากจะเดินใบจะแตกเลยวัดเลย
สวยจริงสวยจริง
สวนนี้ปลูกกี่ร้อยต้นครับเนี่ย
ได้ตังค์แน่นอน เราจะมาทุกปีอ่ะ
ตอนนี้ 1,500 ต้น
1,500 ต้น
โห
ป่ะ
สุด
1,500 ต้นเราไปดูน้ำมันก่อน
แล้วกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เราไปดูน้ำก่อนโน่นนะครับ
ตั้งแต่ใช้ ว่า
โอ้โห
ที่วังน้ำเขียวปลูกทุเรียนได้จริง
ตึก 3 ชั้นน่ะ บอกเลย นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนพี่เขาจะปลูกอะไรเต็มเลยนะแล้วเขาออกไปแล้ว ตะไคร้เหรอ
จะปลูกตะไคร้
ใช่ไหม
รอบที่แล้วแซมตะไคร้มาเยอะมาก
หนูจำได้
ป๋าบอก
แม่เจ๊เหมียวเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
มาแล้วมาตั้งแต่ เริ่มปลูกอะค่ะต้นเล็ก
นี่ดู
อ่ะกล้
แต่งสวยไหม
องชนกล้องครับ
ๆนี่ค่ะแต่งกิ่ง
นี่สวยไหมดู
นี่
นี่กล้องจนก็
กล้องชนกล้อง
อ่ะ
สวยมากเลย
เพจแค่ YouTube
แต่งกิ่
นะ
งแบบสูตรป๋าแสวงเลยใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวดิดูดิเห็นไหม
ที่เขาทำตามจริง
เห็นไหมเจ๊เมียวนี่
โอ้
เนี่ยลูกค้าที่บอกว่ากดติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย
ย
อ่า
แล้ววันนี้รู้ว่าเราไปบรรยาย
นี่ดู
อ่า
เดี๋ยวแล้ววันนี้รู้ว่าเราไปบรรยาย
นี่ก็สูง2.75 เมตร อันนี้กลายเป็น3
อ่า
เมตรแล้วครับ
3 เมตรแล้วนะ ปลาสูงเมตร75อันนี้เป็น2
นี่จ้ะ
ปี
เมตร3 เมตรแล้ว
2 เดือน
นะ
ลูกค้าที่ติดตามหาแล้วก็
อันนี้ก็ลูกค้ารู้ว่าเราไป
ได้เจอเลย ตามเพจป๋า
บรรยายที่บ้านไร่คุณยาย
ถูกต้อง ตัวไหนกดแชร์
ก็ตามไปที่บ้านไร่ครับ
ต้องทัน
แล้วก็หามาดูให้หน่อย
ไปเพจก็มา
นี่พอมาดูโอ้โห
สุดจริง
ปี2 เดือน
นี่นะคะ
ใช่ไหมโอ้โหดูดิปี2 เดือน2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรแล้วอะ น่าจะ3แล้วนะ
เรารัดเสมอมากันเนี่ย
ดู ใช่ดูดิ
ถือว่าเสมอแล้วครับ
ใบสวยมากเลยครับดำปึ๊ดเลยดูดิ
ถือว่าทุก
นี่คือทุเรียนที่ดีครับเนี่ย
โอ้ยมันกำลังฟื้นมันโดนแดดมามันกำลังฟื้นแต่ก่อนทุเรียน
ด้วยค่ะเทคนิคจาก
โอ้โห
ผมสวยกว่านี้เยอะครับ
บอกเลยว่าที่
ทุเรียน
นี่
ทำตาม
ผมจะงากมา4 เดือนแล้วนะ
เห็นไหมหัวเหวี่ยงเป็นอย่างนี้เลยนะน้ำเยอะนี่เห็นไหม
นี่เห็นไหม นี่
ผมเบี่ยง3 ตัวเลย
นี่ครับหัวเวียง
น้ำเยอะไว้ก่อนครับ
นี่
เห็นไหม และอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่เขาแก้ปัญหาเนี่ยนี่เนี่ยแล้วแต่งตามเนี่ยคือจบ
น้ำ น้ำครับดูน้ำนะ
ดูแท่งนู้นอีกนู่น
โอ้นู้นอีกฝั่งหนึ่งดูดิ คุณผู้ชม
พี่ใส่ขี้ไก่ด้วยใช่ไหม
นี่นะฮะ
ใส่ไหม
ที่ไก่หาไม่ได้ว่ะ แต่ผมใส่เนี่ย
มีแต่ขี้งัว
ไม่อะนี่ผมหมักใบไม้เอง
อ๋ออันนี้
ใบไม้
หมักใบไม้หมักดินเองเอามาใส่เนี่ย นี่หมักเอง
อันนี้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอตลอด
ใช่ครับ
ดู
พี่ถ้าได้ขี้ไก่จะแจ๋วมากเลย
ได้เลยได้เลย
เนี่ยอย่างเงี้ยต้องได้ขี้ไก่แล้ว
โอ้โหด้านนู้นสวยอ่ะ
ขี้ไก่กับปุ๋ยสูตรเสมอ
โตเร็วมากเลยอ่ะ
แล้วก็ อย่างเงี้ยปักก่อนเลย10แตกเลยรัดเลยเนี่ย
อันไหนอันนี้เหรอ
อย่างเงี้ยปักเลย10
นี่
ไหนดูดิ
ซีซี
พี่แ
ครับ
ขนาดเนี้ยค่ะใส่ก่อนเลย10อย่าใส่ 15นะเพราะว่ามันจะสะดุ้ง
กกลับนี่พี่แกกลับตัวทันนะแกบอกปลูกต้นเดียวมันก็ได้ต้นหนึ่งใช่ไหมก็กลับมาปลูกต้นนี้อีกไม่ถึงปี
เออดูไล่เลี่ย
ตอนนี้ในกี่เดือนเนี่ย
กันแล้ว
จำไม่ได้นะครับ
ไม่ถึงปีเนี่ย
โอ้ดูดิ
นี่นะคะฝากอะไรกดแชร์ด้วยจ้าทุเรียน
ลูกกิ่งทุเรียนผมใช้ได้นะดูดิ
สวยสวยครับ
เออ
วังน้ำเขียวนะจ๊ะ
นี่ถ้าแตกอีกสองใบนะสวยมากเลยพี่
ประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาแล้วที่
ครับ
ถ้าแตกอีกสองใบเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ
เจ๊เหมียวมาไลฟ์มันว่าแถวที่ฝนตกนะใครไปไล่ดูคลิปเองละ
สุดยอดเลยครับ
ดูดิครับโอ้โห
กันนะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วยจ้าเพจป๋าแสวง
สวยครับ
โอ้ยแต่ก่อนสวยกว่านี้มันโดนแดด
เทคนิคดีๆบุกถึงสวนลุยถึงสวน
เผามันเพิ่งมาฟื้นตัว
ชาวรักหญ้าตัวจริงกับ
แต่ก่อนทุเรียนผมสวยมาก
พี่
เกษตรกรต้อง
ไม่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ป๋าแสวงการเกษตรเลยจ้า
คุณพี่ครับเดี๋ยวนะ
ผ่านหน้าแล้งเป็นเรื่องปกติ
คุณพี่ครับอันนี้ อยู่บนเขาใหญ่ไหมครับหรือว่า
พื้นที่ตรงนี้เหรอ
ครับ
เราพื้นที่ก็ใกล้เคียงเขาใหญ่ก็ติดกันน่ะ
ติดกันอันนี้ยังเป็นเขตอะไรอยู่ครับ
ครับผม เขตผมเขตปากช่อง
ปากช่อง
ตรงที่วังน้ำเขียวไปกิโลเดียวก็วังน้ำเขียว
อ๋อ
วังน้ำเขียวมันยาวไป20 กิโลน่ะแต่ผมอยู่ในเขตปากช่องที่แย่เข้ามา
อ๋อ
เขตตรงนี้ผมเขตปากช่อง แต่วังน้ำเขียวมันเลยไป20 กิโลนะครับ
แล้วเมียคนที่ไหนครับ
อะไรครับ
เมียคนที่ไหนครับ
เมียยังหาไม่ได้ หาอยู่ตอนเนี้ย
นี่
เอ่อ เพจนะครับเพจไม่ว่าจะเป็นเพจหรือ YouTube นะครับประกาศด่วนนะครับ
หาเมีย ตอนนี้หาเมีย
ใครที่เป็นสาวโสดนะครับมี
ประกาศหาเมีย
ลูกค้าเราต้องการ
ใช่ต้องการเมียมากเลยตอนนี้
คนดูแลด่วนนะครับ แล้วก็มีสวนทุเรียน
เป็นครั้งแรก
1,500 ต้นนะครับ สวนทุเรียน 1,500 ต้น
ติ๊กนะคะประกาศหาสีภรรยามาเป็นคู่ครองนะ
หาเมียครับหาเมียครับ
<laughs> สวนทุเรียน
จ๊ะ
1,500 ต้น
สวนทุเรียนเท่าไหร่นะพี่หนึ่ง
1,500 ต้น
1,500 ต้น
ข้างล่าง
โอ
ผมจะโตกว่านะป๋าแสวงดูดิข้าง
้
ใช่โตข้างล่าง
ล่างผมจะโตกว่า
อีกประมาณ
นี่นะ
มันจะโตกว่าตรงโน้นจะโตกว่า
2 ปี 2 ปีครึ่ง
ปี
ครับผมโตกว่า
กว่าๆจ้า
ประมาณนั้นละ
ทุเรียน
น่าจะได้กินลูกแล้วครับนี่ดูดิ
ดูแลทุเรียนยังดีขนาดนี้แล้วถ้าดูแลภรรยาจะดี
ดูแลเมียโอ้โห อาบน้ำอาบท่าเช้าเย็นเลย
นี่คิดดูแล้วกันนึกดูเอาแล้วกันนะป๋าว่าไงป๋าว่าไงบ้าง
เอานี่ดู
แม่ง พี่ติ๊กแกสุดยอดอยู่แล้ว
ขนาดทุเรียนยังดูแลดีขนาดนี้นึกดูแล้วกัน
เป๊ะแล้วเรื่องเนี้ย
คิดดูหน้าสวนนั้นน่ะเขามีหัว
โสดนะคะโสดโสด
ถ้า
เล็กๆ
โสด
ใครเป็นเมียแกต้อง
ใช่อาบน้ำอาบท่าทุกเช้าสายบ่ายเย็นเลย
โอ้โห แล้วบ้านนี่
นี่
ไม่ใช่หลังเดียว
บ้านมีทั้งหมด
อย่างมีโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ
77 หลังนะครับหลังละ
หลังละหลายล้าน
จังหวัด หลังละจังหวัดนะ
เดี๋ยวโตเอง
นี่ก็ให้เห็นบรรยากาศวันนี้คลิปนี้อาจจะชิวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เขาทำตามสูตรแล้วก็
คนงานที่เข้ามาพี่แต่งเองหมดเลยเหรอ
แทบจะไม่ต้องมีอะไรที่ปรับปรุงเลยครับเนี่ย
ผมแต่งเองผมไม่เคยแต่งตอนนี้ผมคนเดียวเลยในสวนทั้งหมดแต่งเอง
แทบที่จะไม่มีอะไรต้องปรับปรุงเลยทำตามสูตรทั้งหมดเลยด้วยฮะ
เพราะว่าแต่งไม่ได้
เนี่ยครับก็เหลือแค่บำรุงไปจนกว่าจะถึง
มันได้เลย
เวลาที่จะเอาลูก
หลังได้
นี่เห็นไหมครับ
ตอนที่แต่ง
ช่วงเอาดอกเอาลูกนี่ก็โอ้โหดูดิ
ผมต้องคุมเอง รู้ได้ไงว่าจะเอาไว้
บรรยากาศนี่ครับวันนี้บรรยากาศดีมาก
จะรู้ได้ไง
วันนี้อากาศดีอากาศครึ้มเย็นๆปกติเราอยู่บนเขาเราจะร้อนใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ร้อนครับนี่แล้วพี่เขาก็เดินน้ำเดินท่อด้วยโอ้โหดูดิ บรรยากาศข้างบนนี้ครับดูดิ นะถ้ามีบ้านพักตากอากาศแบบนี้เนาะสักหลังเนาะ นู้นลูกค้าที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับเห็นไหม ก็มาดูงานเหมือนกันฮะมาดูโอ้โหทำไมถึงปลูกได้ลูกค้าที่อยู่บนเขาอะครับเนี่ยดินแบบเนี้ยเห็นไหมครับดินแบบเนี้ยปลูกดีมากเนี่ย ดินที่มีก้อนหินแบบเนี้ยปลูกดีมากนะเพราะฉะนั้นใครอยากปลูกทุเรียนนะครับดินแบบนี้ปลูกได้ไหมดินแบบนี้ดีหรือเปล่า
ไปเยอะ ที่
ปรึกษาได้เลยนะครับที่เพจป๋าแสวงการเกษตรหรือไม่ก็
แค่คิด
YouTube หรือไม่ก็โทรหาที่เบอร์ป๋ากับเบอร์เจ๊ได้เลยนะครับนี่
ถ้าประมาณสัก 6 ปีมันต้องไม่ต่ำกว่า 60 60 70 ลูก
นะ
ลูกหนึ่ง700-800มันต้อง 3-4 หมื่นแล้วต่อต้น
เห็นไหมเห็นไหมเขากำลังเม้ามอยกันอยู่ว่า
หมื่นเดียวทำทำไมอ่ะ
ถ้าเราทำเนี่ยเราจะทำทำไมหมื่นสองหมื่น
โอ้ยไม่เอา
ทำไปเลย 4-5 หมื่นต่อลูกต่อต้นนี่ต้องทำแบบนี้ครับนี่เห็นไหม
เดียวทำทำไม
ไม่ธรรมดาเลย
นี่คือ อันนี้คือคนมั่นใจครับ
คนมั่นใจและใจมั่น
นะ ใช่คนมั่นใจครับว่า
ประกาศหาแฟนด้วย
คนเข้ามาสวนผมบอกว่าผมว่า3 ปีครึ่งเนี่ยปีปลายปีหน้าผมจะทำลูกเขามาทำก็ตายเฮ้ยแต่กูจะทำกูบอก เอ้ยคนเข้ามาผมพูดอย่างนี้เลยคนมายามาแต่กูจะทำอ่ะ
เห็นไหม
กูมั่นใจผมบอกอย่างนี้เลยกูมั่นใจ
นี่เห็นไหมครับนี่แหละครับคนมั่นใจบอกเลย
สุดจริง อยู่ป๋าแหวงได้นี่แหละ
สุดติ่งกระดิ่งแมวมากครับเต็มคาราเบลไปเลยครับ
เขาก็บอกว่าจริงๆกูนี่เป็นคนกวนตีนกูบอก
กดตีน
โอเคเห็นไหมฮะ
ขนาดป๋าแหวงว่ากวนแล้วยังกวนกว่าอีกนะเนี่ย
นี่แหละครับวันนี้ลูกค้าคนพิเศษ
ทำลูกต้นละ 30,000นะคะติดตาม
ไม่ใช่คือคนเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีใจมุ่งมั่น
พี่ต้อยนะคะป่าติ๊กป่าต้อยนะคะที่
นะ
เขียวได้เลยนะจ๊ะ
มัน จริงๆแล้วอ่ะป๋าแหวงก็เป็นคนธรรมดาเนาะ
ถ้ารวยจริงทำไม่ได้นะจ๊ะทุเรียน
ไม่ได้พิเศษพิโสเลยหรอก แต่เป็นคนตั้งใจเหมือน
ครับผม
อะไรเอง
พี่เขา
ทำแล้วต้องทำให้สุดใช่ไหมป๋าเออ
พี่เขาก็ทำแล้วทำ
แต่ว่าต้องเรียนรู้ให้รู้จริงก่อนแล้วค่อยทำ
แต่คนบอกว่าผมไม่เคยปลูกต้นไม้ไปแต่ต้นเดียวแต่ผมปลูกทุเรียนคนงงหมดเลยนะ
ใช่ แต่มีความสุขไหม
มีความสุข ทำในสิ่งที่ยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้นะชอบ
เออ
โอ้ย
ถ้าทำแบบคนอื่นทำได้ทำไปทำไมอ่ะ
ไม่แล้วมันโตไปเรื่อยๆไง
เออ
ใช่
ปัญหาคือ
ผมเดินทุกเช้า
มันโตไปเองเขาเราไม่ต้องไปอะไรเขา
ใช่ผมเดินทุกเช้า
เราก็ดูแลเขาไปเรื่อยๆตามระยะเวลาของเขาใช่ไหมป๋า
ถูก ตามระยะเวลาฮะ
ครับ
เขาจะใช้เวลาเราหมายความว่านี่เรา60ปีหน้า 61 62ไปเรื่อย
ครับผม
<laughs>
แก่ตาม
วิวบ้านผมสวยไหมดูสิเขาเรียงกันเป็น10
โอ้
ลูกเสียลูกจนถึง
ผมถ่ายไปสองรอบแล้วเนี่ยดูดิ
ในเที่ยงอ่ะ
คือจริงๆคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกนะข้อมูลเนื้อหาสาระมากนะครับเพราะว่า
แต่เจ้าของเหลืออาจจะโม้ไปหน่อย
ลูก ลูกค้าทำตามสูตรมันไม่มีอะไรต้องปรับปรุงแล้วอ่ะ
สวยครับ ไม่มีสวนอะไรสวนทุเรียนที่ไหนจะสวยนะ
เออเราแค่มาดูวิว
ป้าสมัยผมนั่งกินกาแฟอยู่ตอนเช้าดิเมฆลอยผ่านขาผมตรงนี้ดีกว่าบ้าน
ครับ ครับ
เออ
ผมเนี่ย
เห็นไหมใคร
มันหาบรรยากาศอย่างนี้ยากนะ
คุณผู้หญิงคนไหนครับที่ยังโสดอยู่นะครับ
หลงเข้ามาหน่อยผู้หญิงก็หลงเข้ามาหน่อยอย่าให้ผมเหี่ยวแห้งอยู่แบบนี้
อ่า เนี่ยนะ <laughs> ประกาศหา
ประกาศหา
ประกาศหาคู่นะครับนะ
ซอมบี้ได้ยัง
โอเค
ได้แล้วจะบอกแล้วจ้ะ10 ซีซีพอนะ
นี่ครับ
10 ซีซี
คนดูแลนะครับอันนี้คือคน
ได้ปักเลย
บอกติ๊กพี่ต้อยก่อน
ดูแล
บอกก่อนบอก
อันนี้คือคนดูแลนะครับ เราว่าจะจบคลิปไปแล้ว
ปักเสร็จนะคะหนูบอกเทคนิคนะคะเข้ามาพี่ต้อย
พี่ต้อยก่อนพี่ต้อยเป็นคนทำ 10 ซีซีก่อน
ก็อันนี้คนทำนะจ๊ะอันนั้นเจ้าของอันนี้คนทำเขา
อ่า
ถูกต้อง
เป็นพี่น้องกัน
ถูกต้อง
พี่จะบอกว่าต้นขนาดนี้ปักซอมบี้ได้หรือยังบอกเลยปักได้แล้วจ้าใ
ต้นขนาดนี้
เออ
ส่แค่10 ซีซีพอก่อน
10 ซีซีครับครับ
เพื่อไม่ให้เขาสะดุ้งถ้าเราใส่15
จ้า
ซีซีอะไรเกิดขึ้นค่ะสะดุ้งเสร็จใบจะร่วง
ใบแก่ร่วง
ใบร่วงเลยนะบางทีถ้ามันเยอะเกินไปปริมาณเกิน
ให้เขารู้ก่อนนะให้เขา
อ่
ไปต้องดูด้วย
รู้ว่าเขาได้รับ
า
เข้ามาแล้ว
น้ำยาแบบ
เห็นไหม
ต้องรู้ด้วยว่าต้นแค่นี้ใส่ไป10ก่อนกับครั้งแรก
ครับ
เหมือนสาวโสดอ่ะครั้งแรกก็ใส่น้อยๆหน่อย
อ่า
อยากได้สาวโสดอยากได้สาวโสดมาช่วยปักซอมบี้นะ
เนี่ยแหละ 10ซีซีก่อนเลย
เออ
เนี่ย
สาวโสดได้ยินแล้วนะครับ
เจ๊เปียวอยากได้สาวโสดมาช่วยปักซอมบี้หน่อย
จ๋า สาวโสดช่วยปักซอมบี้ใส่ 10 ป้าใส่ไป 10 10 10พอก่อน
ไม่แต่ต้นขนาดนี้ 15ก็ได้แต่ถ้าเล็กอย่างงี้ 10 อันนี้15ได้แต่ต้นเล็กก็ต้อง10
ครับผม
10 10อย่างเงี้ย10พอป้าใส่ไป10 ก่อน
10 ก็บีบลงโคนไปนะ5
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมา15อีก3 เดือน
อ่าฮะ
ค่อยมา15 ซีซี
จ้า
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น2 เข็มแล้วเพราะจะใหญ่
อืม
พอเราฝังเสร็จอะไรเกิดขึ้น รากจะเดินใบจะแตกอยากให้ได้ขี้ไก่สั่งขี้ไก่เลย
ป๋าอย่างนี้ห้อยลูกได้เนาะอย่างนี้ได้เห็นไหมเนี่ยใบลูกได้ใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้ได้ครับไม่เป็นไรฮะ กิ่งไม่เยอะเอาไว้ก่อนได้ครับ ไว้ก่อนได้
ตัว ป๋าครับตัวนี้จะแต่งอะไรเพิ่มไหมหรือพอแล้ว
พอแล้วค่ะ
พอแล้วครับ
อ๋อ
แต่จริงๆทางกิ่งเนี่ยมันเยอะไปแล้วก็ออกให้มันจะเกยอย่างนี้ฮะเนี่ยออกไปฮะ
สุดยอดจริง
นี่เกยมาอีกแล้วครับภ
ได้ครับได้
ภาษาเกย
าษาจันทร์เกย
ไม่อันนี้มัน
กิ่งมันเกยซ้อนก็เลยซ้อน
กิ่งมันจะซ้อนมันจะไม่ได้แสงแดดเอาไว้ลูกอาจจะไม่ติดต้องออก
ใช่ ถูก
ต้องเดินรอบหนึ่ง
มันเกยมันเกย
ก็แล้วก็
โอย
อย่างนี้ออกกิ่งเยอะอยู่
โอยมารอบหนึ่งอันนี้
อยากให้ได้ปุ๋ย
ตรงนี้ก็
เกย
ออกไปอีกไง
ขี้ไก่
ครับได้ครับ
อย่างเงี้ยทำได้เลยขี้ไก่
ก็ออกไป เดี๋ยวอย่างเงี้ยตัดออกไปเลยฮะ
ครับ
ขี้ไก่35 บาทเองอันเนี้ยไม่ต้องลงทุนเยอะเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปเพราะเดี๋ยวเขาจะมีลูกตรงนี้ฮะ
และปีหนึ่งหนึ่งครั้งที่หนูบอก
พอก็โตเนี่ยเขาจะมีลูกตรงนี้
ครับ
ขี้ไก่ต้องมา
ครับผม
ถ้าได้ขี้ไก่เนี่ยจะสุดยอด
ครับ
ขี้ไก่และปุ๋ยสูตรเสมอปักไป10 ซีซีพอ
ครับ
10 ซีซีก่อน
ก็ ถ้าเป็นสวนใครใครก็ต้องภูมิใจนะ
แล้วก็ ใช่
ทำกับมือนะ
อ่า
ใช่ทำกับมือแต่งเองห้ามใครแต่งด้วย
ใช่ไหม ใส่ใจโดยตลอดอะ
ครับกับมือ
ขนาด
แล้วมันไม่ใช่ต้นเดียวนี่
วังน้ำเขียวเนี่ยเราแต่งได้แล้ว
มันเป็น
แล้วก็ฉีดยาเราแต่งอยู่แล้ว
1,600 1,500 600ต้น
ยาฉีดอยู่แล้วแล้วก็
1,600 ต้น
ยังไม่นับนี่ต้นที่หลงอีกไง
ตอนนี้ปักเข้าไป ตอนนี้ใบจะแตกแล้ว
เออครับผม
ประมาณ 600
ออกมาเลย
ป๋าครับเดี๋ยวป๋าจบคลิปให้ผมหน่อย
ใน
ฮะ
ป๋าจบคลิปให้ผมหน่อยครับ
ก็
โอเคนะจ๊ะที่จากป่านะจ๊ะฝังเข็ม
ผมบอกกันเลยว่า ไม่ยาก ถ้าคนตั้งใจทำ
อ่า
นะครับยกเว้นถ้าไม่ตั้งใจทำก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผมปกติถ้าไป
ก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ยาก
ปกติถ้าไปสวนไหนป๋าจะต้องลงมือด้วยแต่สวนนี้ไม่ต้อง <laughs> ดูอย่างเดียวเพราะเขาทำพร้อมแล้ว
ใช่ส่วนนี้ไม่ต้องเลยส่วนนี้ พอเรามาปีที่แล้ว
อ่า
เรามาแนะแนวทางให้เขาแล้วเขาทำตั้งใจทำ
มารอบที่สองแล้ว
ครับผม
มิฉะนั้นเนี่ย เราก็มาบอกพยายามทำตามคลิปเรานะทุกคนทุกอย่างคือทั้งประเทศเนี่ยผมอยากให้
อ่า
มีคนอย่างนี้ทำเกษตรกรตามเราเนี่ยนะฮะ เราอาจจะช่วย เรื่องทุกสิ่งอย่างได้แล้วก็มีความสุขอยู่ในสวนเราเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยอยู่แบบเนี้ยอยู่กับธรรมชาติ นะอยู่กับขุนเขาอยู่กับพื้นที่ที่บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยหาไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ ใช่ขาดอย่างเดียว
เราอาจไม่ต้องไปถึงเมืองนอกก็ได้
มีทุกอย่างครบแล้วขาดอย่างเดียวคือเมียนะครับ
เบียร์อย่างเดียว
ใช่เนี่ยคือเมีย
โอเคประกาศหาให้ด้วย
ใช่
ใช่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 
นะครับ โอเคครับป๋าสำหรับวันนี้คลิปนี้เราลาไปก่อนเนาะ
ครับ วันนี้เราไปก่อนฮะก็
ครับผม
เดี๋ยวเราก็คงยังมีที่หลายๆที่ที่เราจะต้องเดินไปเยี่ยมเยียนเนาะ
ใช่ ครับผม
ผมเดินทั่วประเทศอยู่แล้ว
โอเค
มิฉะนั้นเราทำจริงพูดจริงให้เห็น
ครับผม
นะครับแต่บางครั้งผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยการพูดช้าของผมเนาะเพราะผมเป็นคนเด็กบ้านนอกไม่ได้ล่วงเกินใคร
ครับ <laughs> โอเค นะครับ ป๋าแสวงขวัญใจคนลากหญ้านะครับ
ใช่คนรักหญ้าครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ